โดนแล้วโดนแล้ว โอ้มาแล้วเด็กราชบุรีมาแล้ว โอ้แรงจริงๆแรงจริงๆ
น้ำหลีกน้ำหลีก ดูได้ภาพเด็ดๆนะเนี่ย น้ำหลีกก่อนดิ
หรือยังไง
ถ่ายคนขี่นะอย่าถ่ายคนเดิน
<laughs> ถ่ายวิดีโอ <laughs> ถ่ายวิดีโอเลย <laughs> ใครเขียนโดน อย่าลงเดินนะโดนนะ
ลองเดินขึ้นหน้าเวฟนะ
ลงเดินลงนะ ถ่ายวิดีโอเลยนะใครเดินก็โดนเลยนะ <laughs> โอ้ยวิดีโอนะเนี่ย โอ้ฟิตจริงๆพี่เฟียส
มีใครเดินบ้างวะ
<laughs>
มีใครเดินอีกไหม
ยัง
เดินปัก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 
มองสู้สู้ มองสู้สู้
โอ้ยเหนื่อยเว้ยเว้ย
<laughs> ให้กำลังใจไหม อ้าวคนนั้น <laughs> ใครเดินโดน
สู้ จัดไปพี่ สู้สู้อีกทีพี่ สู้สู้ พี่เดินเร็วกว่าผมเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหสุดยอด พี่สู้ๆไปก่อนเลย เจอกันไส้อั่ว
อ๋อนี่ผ่านกล้องแล้วค่อยเดินเหรอ
เอาให้ตั้ม ไว้
เอานี่ไม่ใช่เลยเหรอ
ไปเร็ว ตั้ม
อ่ะเปิ้ลสู้สู้เปิ้ลสู้สู้